ครับวันนี้มาช้านิดนึง เพราะว่าต้องเดินทางไกลนะครับ พอดีเพิ่งมาถึงที่พัก ก็วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับ ประจำวันที่ 18 กันยายนนะครับ พุทธศักราช 2563 ก็เรามาเริ่มต้นในส่วนของข้อมูลกองทุนทองคำนะครับ SPDR นะครับ กองทุนทองคำ SPDR เนี่ยมีการขายออกนะครับหน่อยนึงนะครับ ประมาณ 0.58 ตันนะครับ เมื่อช่วงเวลาประมาณสักตี 4หน่อยๆนะครับ วันนี้ได้ขายออกไปบ้าง แล้วคราวนี้เราก็มาดูปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญประจำวันนี้นะครับ วันนี้ที่น่าสนใจเนี่ยทางฝั่งอเมริกานะครับ ประกาศไปแล้วนะครับ ประมาณ 3 ทุ่ม ก็ 3 ตัวนะครับ มีความคาดหวังผู้บริโภครัฐมิชิแกนนะครับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคมิชิแกนและภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันของมิชิแกนนะครับ ก็ประกาศไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียวนะครับ คือดีกว่าคาดการณ์นะครับ ก็จะเป็นผลบวกกับดอลลาร์นะครับ อันนี้คือเราดูจากข่าวไปก่อนนะครับผม คราวนี้เรามาดูทองคำกันบ้าง ทองคำใน time frame day ก่อนเลย ไล่จาก daily ก่อน อันนี้ภาพขยายนะครับ อาจจะดูใหญ่นิดนึง ทองคำใน time frame day เช่นเคยนะครับ ก็ได้เข้าสู่กรอบสามเหลี่ยมนะครับใน triangle แต่ภาพรวมก็ยังคงเป็น up trend นะครับ ผมคิดว่า ควรจะรอซื้อนะครับ ในโซนกรอบราคาเนี่ยครับ ถ้าเล่น run trend ระยะยาวเนี่ย ควรจะรอโซน1,900พันไม่เกิน 1,910 นะครับ โซน 1,900 ถึง 1,910 นะครับ เข้า buy โซนนี้จะปลอดภัยนะครับและการเล่น sell เนี่ยผมมองว่าดูกรอบทางด้านบนนะครับ กรอบทางด้านบนโซนประมาณนี้นะครับ ที่ประมาณสัก 1970 ถึง 1975 นะครับเนี่ยครับโซนนี้ ในการเข้า sell order นะครับ อันนี้คือกรณีผู้เล่นฝั่ง sell คราวนี้เรามาดูภาพรวมเนี่ยใน time frame day ยังคงเป็น up trend เช่นเคย ถ้า run trend ควรจะย่อและเข้า buy จะปลอดภัยกับการเข้าไปเล่นทองคำมากกว่านะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ โซนที่น่าเข้า buy คือโซนประมาณสัก 1,900 ถึง 1,910 นะครับ แล้วก็ stop loss หากมันเสียทรงและหลุดโซนประมาณสัก 1,885 ลงไปนะครับ โซนนี้ครับ ถ้าเกิดหลุดลงไปต้องยอมนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะตอนย่อตัวและเข้าใหม่นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ 10 ปีกันบ้างใน time frame day ก่อน ยังคงออกตัว sideway ทางด้านข้างนะครับ ยังไม่หลุดทางด้านล่าง แล้วก็ยังไม่เบรกขึ้นไปกรอบด้านบนนะครับ กรอบของตัวผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ 10 ปีเนี่ยก็คือเหมือนเดิมครับ 0.96 กับ 0.49 โดยประมาณนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเบรกไปทางไหนนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดู dollar index กันบ้าง dollar index ใน time frame day นะครับ หลุดโซนนี้ลงไปแล้วครับ โซนที่เป็น แนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ ที่ผมใช้เทรดประจำโซนประมาณสัก 90 93.17 หรือ 93.2 นะครับ ตอนนี้ก็ หลุดลงมาทางด้านล่างนะครับ ต้องรอดูว่า จะติดตามตัว trend line นี้ไหมโซนราคาสักประมาณ 92.4 นะครับ ถ้ามีการ ลงมาแล้วดีดขึ้นไปได้นะครับ ทองคำก็อาจจะมีการย่อตัวลงได้ต่อนะครับ แล้วก็เรามาดูคราวนี้ในส่วนทองคำ ในภาพการเล่นระยะสั้นนะครับ ในภาพการเล่นระยะสั้นอ่ะผมดู time frame 1ชั่วโมง นี่นะครับ ก็มาดูก่อนว่าราคาทองคำวันนี้ทำราคาสูงสุดได้ที่ 1,956 นะครับเดี๋ยวผมขยับกรอบ ประจำวันก่อนจะได้ดูง่าย 1,956 ครับโซนประมาณนี้ และกรอบทางด้านล่างที่โซนประมาณ 1,944 นะครับ โซนประมาณนี้ วันนี้ทองคำเคลื่อนตัวแคบนะครับ ก็ สำหรับการเล่นระยะสั้นผมมองว่าวันนี้เนี่ย ควรจะรอนะครับ เพราะในเมื่อตัว dollar index เนี่ยอาจจะมีการย่อได้อีกควรจะ รอเข้า sell นะครับเริ่มจากการผู้เล่นฝั่ง sell ก่อน ควรจะเข้า sell โซนประมาณสัก อันนี้สำหรับการเล่นสั้นนะครับ 1960 ถึง 965 นะครับเข้า sell แล้วก็ stop loss นะครับหาราคาหลุด ยืนเหนือโซนสักประมาณ 1975 ขึ้นไปนะครับ เข้า sell ประมาณโซน 1960 ถึง 965 นะครับ แล้วก็ stop loss หาทะลุ 1975 ขึ้นไป ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนี่ย ผมก็ยังมองแค่โซนประมาณสัก 1,930 ถึง 1,935 นะครับในการ take profit ฝั่ง sell ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell เนี่ยสำหรับการเล่นวันนี้นะครับ ผมคิดว่าราคาอาจจะย่อตัวลงได้ไม่ลึก เพราะว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าประกาศนั้นจะออกมาเป็นผลบวกกับดอลลาร์ ก็จริงนะครับทำให้ตลาดหุ้น ก็อาจจะมีการแกว่งตัวในช่วงแคบๆ แต่ว่า dollar index ณปัจจุบันที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ประมาณสัก4ทุ่มนะ คือ dollar index มีการย่อตัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรอบในการย่อฝั่ง buy เนี่ยอาจจะย่อ buy ได้ไม่ลึก ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะดักรอเข้า buy แล้วเล่นสั้นวันนี้เนี่ย ควรจะเข้าโซนสักประมาณ 1940ถึง945 นะครับ นี่กรณีเล่นสั้นนะครับ แล้วก็จบภายในวันนี้เลยนะครับ เพราะคิดว่าในเมื่อ dollar index ยังลงได้ต่อ ก็คิดว่าทองคำน่าจะย่อได้ไม่ลึกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอ buy โซนนี้นะครับ แล้วก็ราคาหน้า buy อีกโซนหนึ่งก็คือโซนที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับ โซนประมาณสัก 1930 1935 นะครับ ก็หน้า buy ได้เหมือนกัน โดยเป้าในการ take profit เรามองแค่ จบตอนนี้ก็คือประมาณสัก 1960ถึง965 นะครับ เป้าในการ take profit ฝั่ง buy นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมขับรถเดินทางไกลด้วยหลายชั่วโมง ก็ยังไงขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอย่าลืมผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้าวันนี้ เสาร์อาทิตย์พักผ่อนนะครับยังไงเดี๋ยววันจันทร์มาเจอกันใหม่ครับผมกับข้อมูลเทรดทองคำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ